มา ก่อนที่เราจะไปกินเมี่ยงปลาทู สำหรับใครนะคะ ที่มีปัญหา เหม็นมากถึงมากที่สุดโค้งสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเราจะปิดการจัดจำหน่ายแล้วนะคะสำหรับเมท็อกนะคะ ดีท็อกในตำนาน
ขอให้รวยปังปัง
ใส่นมหมีลงไปนะคะแล้วก็เมท็อก
เปรียงเปรียง ขอให้มีชื่อเสียง
ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราปิดก่อนไหมเดี๋ยวคนจะได้ยินชัดเจนอ่ะตัวนี้นะคะสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของนะคะผิวพรรณไม่สดใสนะคะหน้า เป็นฝ้ากระจุดด่างดำผิวพรรณไม่นำพานะคะลำไส้เน่านะคะตับไตลำไส้หลอดเลือดไม่ดีนะคะลิสีดวงนะคะ ทุกสิ่ง everything จิกเบลค่ะเป็นดีท็อก5ระบบตับไตลำไส้หลอดเลือดต้านอนุมูลอิสระเลิศเวอร์ดีเวอร์นะคะตัวนี้คุณตาขายมาเข้าปีที่4แล้วค่ะนะคะตอนนี้เรามีสั่งในระบบของ TSW นะคะ Teacher สิตาเดี๋ยววันนี้เราจะปิดการขายนะคะที่เหลือเราจะมาขายเองนะคะเพราะว่าลูกๆเราก็คือสั่งไปแค่กินเนาะไม่มีใครสั่งไปขายนะคะดังนั้นเนี่ยแม่ชอบขายเดี๋ยวแม่ขายเองนะคะไม่มีปัญหานะคะแม่ชอบนะคะตัวนี้นะคะกินดีมากกล้าท้าเลยนะคะสำหรับใครที่มีอาการในเรื่องของนะคะนอกจากลำไส้แล้วคือดีท็อกทั่วไปตามท้องตลาดมันช่วยในเรื่องของการล้างสารพิษในลำไส้อยู่แล้วแต่บางแบรนด์เนี่ยเขาเรียกว่าราคาถูกมากๆเลยนะคะไม่ได้ใส่สารอาหารที่ดีจริงๆเวลากินเข้าไปมีปัญหาอะไรคะในเรื่องของ เหมือนยาถ่ายอ่ะกินแล้วเป็นยาถ่ายของเรานะคะเมท็อกถ้าตรวจพบยาถ่ายในนี้นะคุณตาให้เงินล้านหนึ่งเลยนะคะเราไม่ได้ใส่ยาถ่ายลงไปนะคะตัวนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะที่จะช่วยในเรื่องของการดูแลนะคะตับไตลำไส้หลอดเลือดต้านอนุมูลอิสระนอกจากล้างสารพิษออกจากลำไส้แล้วหลอดเลือดนะคะด้วยนะคะตับคุณสะอาดไตคุณนะคะกระจ่างใสที่สำคัญต้านอนุมูลอิสระช่วยบำรุงอีกต่างหากไม่ใช่แค่ล้างนะคะอันนี้คุณผสมนะคะนมหมีลงไปคือคุณว่านมหมีมันหอมดีนะคะแล้วเราก็จะใส่เมท็อกอันนี้คือ คู่หนึ่งอย่างเงี้ยคือ1ซองทำไมต้องใส่ขนาดนี้แม่ไม่ใส่ทองเดียวกันของเราเน้นความสะอาดสดปลอดภัยคุณภาพสินค้านะคะต้องดีนะคะใส่ลงไปเลย รสชาตินะคะเมื่อผสมนมหมีนะคะจะออกแบบสมูทตี้อารมณ์แบบว่าน้ำผลไม้ปั่นใส่นมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อร่อยมากนะคะบอกเลยว่ากินกับนมหมีอร่อยมากนะคะทานต่อเนื่องนะคะ3เดือนนะคะก่อนกินไปตรวจเลยค่ะโรงพยาบาลนะคะไขมันนะคะลำไส้เอากล้องไปส่องเลยนะคะตับไตนะคะค่าไขมันเลวไขมันดีไปตรวจเลยนะคะไขมันเลวไม่ลดลงไขมันดีไม่เพิ่มขึ้นเราเคลมเงินให้น้ำตาลในเลือดไม่ลดลงเราเคลมเงินให้กิน3เดือนนะคะกิน3เดือนนะคะถ้าเกิดคุณนะคะตรวจพบว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยคุณจะเคลมเงินให้เลย 30,000 บาทนะคะ 30,000 บาท1กล่องนะคะมี7ซอง1เดือนต้องทานประมาณ5กล่องหลังจากนั้น1ปีหยุดไปเลยค่ะอย่าลืมนะหมูเห็ดเป็ดไก่บ้านเราเนี่ยผักอย่างเงี้ยคุณก็มีสารพิษถูกป่ะเด็กเด็กกินหมูกินไก่เดี๋ยวนี้นะคะนมโตนมใหญ่กันมากมายมหาศาลนะคะฉีดสารพิษฉีดฮอร์โมนนะคะเพื่อเป็นการป้องกันคนไทยเป็นมะเร็งนะคะเบาหวานความดันหัวใจลำดับต้นๆของโลกนะคะอ่ะเขย่าแล้วกินก่อนเดี๋ยวมันอืดนะคะ เขย่าแล้วต้องรีบกินนะคะเดี๋ยวเราจะเทมาให้ดูนะว่าความสมูทตี้ของเขานี่ประมาณไหนนี่เห็นไหม คือแบบอารมณ์แบบว่า นมปั่น อร่อยแต่ห้ามคุยนานนะคะต้องรีบกิน มันอร่อยไร้เทียมทาน เดี๋ยวให้ลูกสาวลองชิมนี่นะมาลองชิมหน่อย นิดหนึ่ง ว่าอร่อยไหม ไม่อยากบอกให้รู้อันนี้ยังเหลือนะคะเดี๋ยวให้ลูกสาวลองชิมนิดหนึ่ง ให้ชิมเฉยๆอร่อยไหมคะ <laughs> ผสมใส่นมอร่อยมากนะคะตัวนี้นะคะจะขับของเสียออกทางฉี่ทางอึทางเหงื่อนะคะดังนั้นเนี่ยคุณมั่นใจได้ถึงคุณภาพเราขายมาปีที่3เข้าปีที่4แล้วนะคะกับเมทอกของเรานะคะ1คอร์สนะคะคือ3เดือนสำหรับคนที่มีอาการป่วยแล้วนะคะทานต่อเนื่อง6เดือนค่ะเรามีลูกค้าที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษหรือในส่วนของคนที่จะต้องฟอกไตนะคะเล็บดำแล้วนี่คือเขารีวิวนะคะ เขาให้คุณแม่ทานไปนะคะจากเล็บดำๆนะคะที่จะต้องฟอกไตแล้วนะคะทานเมท็อกไปแค่เดือนเดียวนะคะเล็บกลับมาเป็นสีชมพูดู healthy มากนะคะปรากฏว่าไม่ต้องฟอกไตนะคะดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าครูขายอะไรครูต้องกินแล้วครูต้องใช้จริงๆดังนั้นครูจะไม่ขายอะไรที่ครูไม่กินไม่ใช้ครอบครัวครูครูกล้าหยิบยื่นให้ลูกครูกินนะคะนั่นหมายความว่ามันปลอดภัยจริงๆนะคะรวมถึงหน้าตาครูด้วยนะคะเป็นการันตีให้กับสินค้าแล้วก็เราการันตีคืน